เพราะมันจบป สี่มันเอาไก่แรกออกนะอืมขณะนั้นแม่มันไม่ค่อยมีเงินนะเรื่อง
<laughs> ครับปู่
มันไปรักไก่เขาอืม มันก็เลยได้ออกโรงเรียน
<laughs>
ว่าแบบแค่อื่นแค่ไปก็ถือเนาะ เออ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงถึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะจะลืมจะเริ่ม ว่าไปขณะที่มือปากเขาให้ว่าเริ่ม
ครับปู่
อันนี้นายเอกชัยพวงหุ้งงานหรือว่าจ่ายงมพระบาล เริ่ม
ครับ
ว่าให้แรงคือเจ้าของเริ่ม
ครับปู่
หัวว่าแข่งยืมพระบ่ยานเราเรื่องเรื่องการงมพระบาลหัวหรอกอืม เออว่ามันงมพระบาลเพราะเป็นงมมาถูกก็คือกันนั่นแหละอืม พวกเจ้าทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลาย ก็ไปลงขุมนรกขุมที่สิบเจ็ด มาแค่เองอย่างไรเรื่อง
ครับปู่
ไปแต่เขาย่างมาเรื่อง
<laughs>
อืมไปบอกชัดนรกลงนรกอืม หัวว่าแข่งเขากับบอกกล้าลงหรือมึง กับเป็นจักรร้อนเนาะว่าแข่งจางก็มาพูดบอกกูบ่ย่างหรือบ่เหี่ยมแต่ว่ากูเห็นหน้าบักเสือยิ้มกูโลกว่าค่ะ กูจะย่าน กูจะย่านเลยเสือยิ้ม เออแล้วก็อีนั่ง อีนั่งอีนั่งนั่งสบายชายรุมอีนั่งไม่ได้ค่ะ
<laughs>
มาเปิดการง้อมพระทูตน้ำเขาก็บอกเรื่อง
ครับปู่
พวกเจ้าถึงฟังข้าให้ดีนะ
<laughs>
พวกเจ้าต้องไปลงหูปูวะ พวกเจ้าถึงหูปู โอ้ยจะมันบาอีหยังจะงมพระบาทเนี่ยได้บึกชายบึกขัวเรื่อง งมพระบาท กอดข้อกับมือบอกเรื่อง
<laughs>
พวกเจ้าทั้งหลายฟังให้ดีนะถ้าไปลง หูปูนะก็คืออะไรเรื่อง
ครับปู่
มือแข่งมือขัว เขากับว่าย่านเนาะ จังไงเขาจะไปย่านทำเขาเว้ยคือก็ค่ะ ไปวิกแข่งวิกเขาบอกเขาไปลงหูปู เขาก็บอกลงเลยหูปู รู้กันคือวิกเบียนบ่เชื่อไปเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยถึงการงมพระบาทบึก พวกเจ้าจะไปลงหูปู พวกเขาไปลงหูปูมาเชื่อบักเออ
ครับ
ใครก็เชื่อบักเออบ่ไปวางน้ำเขา
<laughs>
ปูกับเปียด
พวกเจ้าทั้งหลายบัดนี้บัดนี้ถอนเสียบักเออเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลาย ต้องไปลงต้องไปขึ้นต้นหมา ทำไมมึงจะพูอ่อนแอเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เขากับบ่ย่านอ่ะอืมพวกผีพวกช้างอ่ะแต่ว่าถือย่านยืมลูกเขาย่านแขวยืมอืม
<laughs>
ยืมอ้าปากจุ่มฮ่าคือโอ้ยเปิดจะย่านเรื่องยืมอืม
ครับปู่
ยืมเปิดจะย่านก็มูคือก็มูบ่เคยอืมบ่เคย โอ้ยจะหัวกับหัวบ่เคย เออขอแค่สงครามบุญขอค่าน้ำมันไปโรงพยาบาลเนี่ยนะว่าจะเอาน้ำเดือขอค่าโรงพยาบาลอยู่บ่เคย เพิ่งจะคืออะไรเรื่อง
ครับปู่
หัวจะบ่ายขันเขาเมื่อแล้วใจอยู่เรื่องมันอะไร
<laughs>
บ่จักค่าน้ำมันบ่จักค่าโรงพยาบาลบ่จักค่าไปไต้หวกไต้หวันบ่จักไปฟังหลอกฟังเล่าบ่เคยขออย่างเดียว มือนั้นขออยู่เรื่องเดียวเดียว ขอค่าน้ำมันไปโรงพยาบาลมันก็บ่แพงเลยล่ะบ่คือว่าใกล้ๆ
ครับปู่
เอาอย่างนี้วันนี้เติมวันนี้ใช่ไหม
จ้าปู่
เออเติมมือมือไพ่อีนั่งกองกอไปโรงพยาบาลบ่
ครับ
อืมอ่ะพากันไปพอถือเติมน้ำมันให้แล้วกับมืออื่นมารวมงานเนาะ
จ้าปู่
ครับปู่
เติมน้ำมันให้วันนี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 ้สิบหกบาทนะบอกคือ
สิบหกบาท
ครับปู่
สิบหก ไปเติมเติมถังไปเลยไป ไปกลับได้อืมอ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้นะอือนังกองกอนนะดูถึงมือแห้งเด้อ
จ้าปู่
ให้ช่วงให้เข้าวันอืมความดันชิบเกิดอืม ความดันชิบเกิด
หอยสัง
ปลอดภัยแรงมากเลยบอก
ทีมงานหอยสัง
ทีมงานหอยสังดังไหมอืมร่วมกับสงครามวงคือศูนย์เจ็ดผมรู้เรื่องคือศูนย์เจ็ดมากเลยเรื่อง
ครับ
คือร้อยเจ็ดบาทอืม เออทีมงานหอยช้างดังแบบงวดนึกกับมือโคกไม้พ่องวดบางครั้งผิดหวังเป็นเข็บๆเพราะเชื่อ บักหอยช้างดังใหม่มันไม่เชื่อพ่อ โอ้ยพอเชื่อดูดอกอืม แต่ว่ามันหลายตัวหลายตัวก็ถูกได้อืมขั้นสังเกตเนาะ
ครับปู่
งวดนี้ทีมงานหอยช้างดังใหม่ถามว่าถ้าสังเกตก็จะได้ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ได้นะ เออเอาอย่างนี้หอยช้างดังแบบเออพอเปลี่ยนใบคือหอยช้างตัวใดกับตัวนั้นนะเด้อ อืมเข้าใจโอเคมันทำมันหกหกมันบ่เหมือนเนาะถึงเนาะ
ครับปู่
อืมพอเปลี่ยนทำมาแล้วอืม เลขค่ายคูณเจ็ดนะนะอืมนะพึ่งพิจารณาเอาเด้อเด้ออ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญหมดยัง เมื่อจะบอก มือเอื้อคือไปหาปูบุญมา
ครับปู่
ปูบุญมาคือว่าคือถามเกิดเกิดมูคือเอออืม เออมองบ้านดังนั้นแหละพ่อให้ของขวัญมาคู่น่ะ
ครับปู่
ของขวัญทำงานดีมือรางวัลอืมพ่อก็เลยให้ปูตากับปูคือปะเขา ได้ปรึกษาหารือกันแล้วอืมเอาทำงานอยู่พ่อมือจังหวัดให้บ้านหลังหนึ่งเนาะ
ครับ
บ้านหลังหนึ่งบ้านก็คือสามเกิดเกิดเมื่อขนาดเรื่อง ถือว่า เป็นของขวัญวันเกิดวันที่หกมกราคมพ่อขอมอบ รางวัลนี้คือบ้านเลขที่ ของแม่ครูนะลูกนะ
ครับปู่
ปู่จะเลือกทูป
เออบ้านเลขที่ของแม่ครูสามเจ็ดเจ็ดหมู่สิบเอ็ดแอนเออมา เดี๋ยวพ่อจะเลือกให้อืมเลือกไปทุกมืออื่นเนาะอืมเอาคำมันตรงกับของพ่อกันฟันช่วงเรื่อยๆจุงเด้อ
ครับปู่
ขั้นว่าตรงกับของพ่อ กับฟันช่วงคือเก่าเด้อเด้อ อืมถ้าเบิ่งเรื่องบ่เชื่อเรื่องเป๊ะเรื่อง
ครับ ครับ
ตัวนี้เรื่องแม่
ครับ แม่นเลยบ่ปู่
แม่แม่เดี๋ยวพ่อเอาไข่ของพ่ออื่นยังนะมันจะไม่หมายไม่หึงไม่ด้วย เดี๋ยวจะใส่กระเป๋าเมื่อครูดีกว่าอืม
ครับ ปู่ใส่กระเป๋าเงินล้านแล้ว
งานใครเรื่องเรื่องอืม
ครับปู่
เอาไว้เรื่องอืมเดี๋ยวจะไปจุดให้พรุ่งนี้เนาะ
ครับปู่
โอเคเนาะ
โอเคครับ
อ่าให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญลูกอืม
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวอีกแล้ว
ย่อยเลย
อืม ยังดัง ยังหัวมันป่า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปใดไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยนะครับเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ห้า ครับวันที่ห้า ครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้ออื่นครับก็เป็นมื้องานนะครับหรือว่างานวันเกิด ครับอ่างานวันเกิดของแม่ครูนะครับสวัสดีจ้าพี่ยิ้มแอดยิ้มกราบสวัสดีครับคุณสมคิดสวัสดีครับครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับด้วยสุขสันต์วันเกิดครับแม่ครูครับผมครับผมอาสาธุสาธุครับผมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคำอวยพรของ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับบ่ว่าจะฝากคำอวยพรไปให้แม่ครูนะครับหรือว่าครับคำอวยพรมาให้ทั้งช่องแอดยิ้มครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องอ่าคุณใหญ่ทุกทุกท่านเนาะครับที่เสียสละเวลาครับอันมีค่าเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวัสดีครับคุณนันทิดาแคปเปอร์ครับแอดยิ้มกับสวัสดีนะครับเด้อครับอ่าครับอ่ามื้อใดผู้ใดเกิดมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นตรงกันกับแม่ครูนะครับอ่าก็มี เอฟ ซี ครับฝากผ่านมาทางช่องครับให้ปู่อวยพรวันเกิดให้ปู่กะอวยพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้ออย่าลืมครับปู่อวยพรวันเกิดให้ เอฟ ซี กะสิบเจ็ดแล้วครับอ่าที่ปู่บอกหนึ่งเจ็ดว่าซั่นอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หรือว่าเป็นของวันที่สิบเจ็ดกับอาจจะเป็นไปได้สิบเจ็ดมกราคมนะครับเนาะเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดเด้อครับเด้อครับให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับปู่ตาครับต่ออายุให้แม่คู่นะครับอ่าครับปู่บอกว่าเก้าร้อย ตัวเก้าสิบปีอ้าวเก้าสิบปีครับผมแอดยิมก็เลยเขียนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับอ่าคำว่าเก้าสิบปีครับเก้าสิบปีนะครับอ่าเก้าหนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องหรือว่าเก้าศูนย์นะครับอ่าแต่ก่อนๆแม่ปูกะต่อให้แม่คู่เก้าร้อยสิบเจ็ดปีกับเก้าร้อยสิบหกนะครับเนาะเฮากับพิจารณาดีครับอ่าครับอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หรือว่าเป็นของวันที่สิบเจ็ดกับอาจสิเป็นไปได้ครับผมอ่า ครับ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลแล้วก็ปู่ก็บอกนะครับ หนึ่งศูนย์หก กับหนึ่งศูนย์เก้าเป็นตัวเดียวกันได้ยิมเด้อว่าซั่นว่าอ่ะครับหนึ่งศูนย์หกครับ เอฟ ซี สิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกับไปหยิบครับผมหรือว่าจะเป็นแนวทางมื้อนี้ครับกับ เอฟ ซี กับพิจารณาได้ดีสำหรับปู่ฝากให้มื้ออื่นครับปู่บอกว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาครับผูกแขนอ่าผูกแขนเอาโชคเอามานให้แม่คู่คนละหกร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อครับเด้อ หกร้อยเจ็ดสิบบาทอ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นมื้ออื่นครับค่ากับข้าวกับน้ำนะครับเนาะครับของแม่ครูสวัสดีครับคุณอัมพรครับอวยพรวันเกิดให้แม่ครูนะครับเนาะให้ขอสุขภาพแข็งแรงครับอ่าครับขอบคุณครับเดี๋ยวแอดยิมจะเป็นธุระเนาะครับเนาะครับบอกแม่ครูให้ครับให้สุขๆมันๆครับนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี กับร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับผมอ่าครับผมสุขๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับผมปู่บอกว่ามีเป่านะครับเด้อรวดเป่าครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าอ่าแนวทางต่างประเทศมื้อนี้ครับผมบ่ว่าจะเป็นหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หก หกเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่งหกนะครับแล้วก็ว่าศูนย์เจ็ดครับผมอ่าปู่บอกว่าอ่า บอกให้แตงโมครับให้เก้แตงโมเอาเลยบ้านเลขที่ของอ่าแม่คู่บ้านหลังใหม่ก็คือเจ็ดเจ็ดสามนะครับบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดสามหมู่สิบเอ็ดนะครับเด้อครับผมอ่าแต่ว่าปู่ตาให้เสี่ยเอกครับหนึ่งหกครับอ่าคันจะไปหาหมอหาหยังให้จัดไปหนึ่งหกขอแต่เงินพอว่าซั่นสำหรับปู่ให้หอยสังงวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้หกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับปู่ให้หอยสังครับให้ทิศหอยสังนะครับลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีครับเด้อสำหรับคัน เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็อย่าลืมให้ลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดครับอ่าก็ให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาเนาะครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่รวยปู่ให้เสี่ยเอกข้าไปหาหมอ สิบหก ปู่ให้หอยสังสุอ่า งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม ของหวยรัฐบาลไทย ลงท้ายไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดอ่าครับผมแต่ว่าปู่ให้ตัวงวดก็คือสิบหก สิบเก้า สิบเจ็ดแล้วก็สิบเนาะครับเนาะครับแล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งศูนย์หกครับผมให้สุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยเฮ็ดอันใดกะให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการเดินทางไปไสมาไสกะให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับนำดูแลลูกหลานหอดบ้านหอดซองครับผมส่งลูกส่งหลานหอดบ้านหอดซองครับและกะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับก็ขอให้ขายสิ่งขายของครับ เอฟ ซี ลูกหลานของปู่ครับก็อยู่ทั่วจังหวัดว่าจะเป็นอ่าทั้งมาตาพุธอ่าจังหวัดระยองนะครับเนาะก็หลายครับลูกหลานหรือว่ากรุงเทพมหานครครับเป็นพ่อค้าแม่ขายหลายครับทุกๆจังหวัดครับก็ขอให้ขายสิ่งขายของทุก อ่าได้ขายให้ขายดีทุกทุกทุกมื้อเนาะครับเนาะให้ขายรับขายดีขายแบบเทน้ำเททาครับผมขายไปดีเป็นร้อยๆเท่าครับอ่าครับผมสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับโตปูให้เพื่อมืออื่นก็คือหกเจ็ดศูนย์ครับโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ